มุกเจ้าสมุทรนี่เป็น เปลือกหอยนะครับเป็นเปลือกหอยโบราณเป็นฟอสซิล
ครับ ครับ
ซึ่ง ลักษณะคล้ายหอยมุกนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าขนาดมันตัวมันค่อนข้างใหญ่ สามารถที่จะเอามาทำเป็นเครื่องประดับได้ เอามาทำเป็น ลูกบอลเล็กๆได้
ครับ
ขนาดใหญ่กว่าลูกปิงปอง
อือฮึ
แต่ว่า โดยทั่วไปเนี่ยเราแค่มีเพียงประดับบนร่างกาย แค่นี้มันก็ทำให้การเงิน เรียกว่าการเงินคล่องตัว การเงินดี
อ่ามุกเจ้าสมุทร หาได้ที่ไหนฮะ
มามีอยู่โดยทั่วไปนะครับ มีอยู่โดยทั่วไป แต่ว่าต้องให้แน่ใจว่ามันเป็นมุกเจ้าสมุทรไม่ใช่เป็นงาช้างนะหรือไม่ใช่เป็นพลาสติก
อืม นั่นน่ะสิกำลังจะถามต่อว่าแล้วจะรู้ได้ยังไง อืม
หรือไม่ใช่ว่าเป็นเรซินที่เอามาทำหลอกทำกัน
อืม ครับ
ฮะซึ่งตรงนี้ก็ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่านะฮะว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะเชื่อใจได้สักขนาดไหน เพราะว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเราก็จะต้องหาจากแหล่งโดยเฉพาะ
งั้นขออนุญาตถามอาจารย์หาจากไหนฮะ
เมืองจีนครับ
อืม
ต้องไปหาจากแหล่งของมันเลยนะฮะแล้วก็เหมา คัดโดยเฉพาะซึ่งในรายละเอียดยังมีมากกว่านั้น